อ่าพี่จุกเดี๋ยวบอกชื่ออ่าที่อยู่ตรงนี้นิดนึงครับอยู่ตรงไหนครับ
ค่ะอยู่หมู่ที่สิบเอ็ดอะค่ะ
ครับ
ตำบลไผ่ล้อม
ตำบลไผ่ล้อม
อำเภอบางกระทุ่มจังหวัดพิษณุโลกค่ะ
อ่าคือพื้นที่นาของเกษตรกรที่ทำนาอยู่ในจังหวัดพิษณุโลกนะครับซึ่งเป็นพื้นที่ทำนาตรงนี้ทำทั้งปีไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
ทำทั้งปีเลยเนาะ
ทั้งปีค่ะสามครั้ง
อ่า สามครั้งเลย
จ้ะ
นะครับตอนนี้เราลงข้าวพันธุ์อะไรอยู่ครับพี่จุก
ซี พี ค่ะ
อ๋อข้าวใหม่เลย
จ้ะ
นะครับ แพงด้วยเนาะข้าวพันธุ์นี้
จ้ะถังละสองร้อย
อ่าครับเรียกว่าต้องดูแลอย่างดี
จ้ะ
นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้พี่จุกเอา ข้าวมาหว่านหาเห็นบอกว่าเอาผลิตภัณฑ์บริษัทโปรเจสมาใช้เริ่มแรกตั้งแต่ตอนไหนเลยนะฮะ
ใส่ น้ำแช่เลยค่ะ
แช่เม็ดพันธุ์ข้าวเลยแช่ไว้คืนหนึ่งอะเนาะ
เม็ดพันธุ์จ้ะ จ้ะ
ตอนแช่ตอนนู้นเป็นยังไงงอกดีไหมพี่
พอขึ้นมาตอนเช้าก็รู้สึกว่างอกมันขาวๆค่ะ
อ่ารากอ่าปลายรากขาวขึ้นมาเลยเนาะจมูกข้าว
จ้ะ จ้ะ
แล้วก็อ่างอกทุกเม็ดดีไหมฮะ
ทุกเม็ดดีค่ะ
งอกทุกเม็ดดีเลยเนาะ
จ้ะ
ไม่มีเม็ดเน่าไม่มีอะไรเลย
ไม่มีค่ะไม่มี
อืมอ่าตอนหว่านนี่เราหว่านช่วงหนาวด้วยไหมฮะพี่ ช่วงหนาวเนาะ
ก็ก็เกือบเกือบหนาวเลย
อ่าช่วงเพราะเราถ่ายทำหรือช่วงเดือนธันวาคม
อ่ะ
สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เนาะหน่ออวบไหมตอนช่วงที่เป็นข้าว
จ้ะ น้าอ้วนดี
หน่ออ้วน
จ้ะ
หน่ออวบเนาะ
อืมแซ่บจ้ะ
แล้วก็เขียวไว
จ้ะ
อ่านะครับซึ่งปกติหน้าหนาวในข้าวมันงอกช้านะฮะ
จ้ะ
โตช้างอกช้าไม่ค่อยอวบเนาะ อ่าแต่ปรากฏว่าตั้งแต่แช่เม็ดพันธุ์ข้าวก็ทำให้ข้าวงอกดีแล้วนะครับ
จ้ะ
อ่าตอนนี้ก็คือพี่จุกเอาฉีด ตอนไหนเลยครั้งแรก
ครั้งแรกก็คือยาคุม
อ๋อตอนที่เราใช้คุมค่าเจ็ดวันถึงสิบห้าวันตอนนั้นเลย
จ้ะ จ้ะ
ผสมร่วมกับยาคุมฆ่าหญ้าเลยใช่ไหมฮะ
จ้ะ
อ่าตัวนี้เมื่อผสมร่วมกับยาคุมฆ่าหญ้าแล้วเป็นยังไงพี่เขียวไหม
เขียวไม่มีการเหลืองเลย
ข้าวไม่เหลืองเนาะ
จ้ะ
แล้วหญ้าหญ้าตายไหมฮะ
ตายค่ะ
หญ้าก็ตายเนาะ
จ้ะ
ไม่ไม่ใช่ว่าเอาผลิตภัณฑ์ของบริษัทโปรเจสมาผสมร่วมกับคุมฆ่าหญ้าแล้วข้าวเขียวหญ้าฟื้นเขียวขึ้นไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ
ค่ะ
อ่าหญ้าก็คือตายดีตามปกติ
ตายจ้ะแล้วก็
อ่า
ฉีดแล้วสักประมาณสามวันคุมน้ำค่ะ
อ่าฉีดสามประมาณสามวันคุมน้ำนะครับแล้วข้าวทะลึ่งไวไหมพี่
จ้ะ ค่ะ
ทะลึ่งไว
ปีกปีกตัวขึ้นเลยเขียวแล้วไม่มีการสลด
อื ม อืม
จ้ะ
ครับเรียกว่าโตเร็วตั้งแต่ช่วงระยะคุมค่าหญ้าเลย
ค่ะ จ้ะ
นะครับรากเลิกตอนนั้นนะได้ดูไหม
รากพอถอนดูมันจะขาวค่ะ
อ๋อรากก็ขาวด้วย
ปลายรากขาวดี
ปลายรากขาวตั้งแต่หลังจากเราคุมค่าหญ้าแล้ว
จ้ะ
อ่าเพราะฉะนั้นมันจะช่วยตั้งแต่เริ่มแรกแล้วพี่เนาะ
ค่ะ
ข้าวเดือนหนึ่งรากดำยังไงไม่ดีเปลืองปุ๋ยยังไงช่วงนี้มันแก้ให้แล้วใช่ไหมครับ
จ้ะ
อ่าอ่าพอเราฉีดคุมค่าหญ้าเสร็จก็มาฉีดอีกช่วงหนึ่งตอนอายุข้าวประมาณที่หนึ่งเดือนเนาะ
จ้ะ
อ่าเอามาใช้ชุดข้าวเล็กคือเจสโก้คิดนี่
จ้ะ
ชุดข้าวเล็กนะครับ
ค่ะ
พี่จุกเอามาใช้ยังไงฉีดก่อนหว่านปุ๋ยหรือฉีดก่อนหว่านปุ๋ยครับ
อ่าฉีดก่อนเจ็ดวัน
ฉีดก่อนหว่านปุ๋ยเจ็ดวันเลย
จ้ะ
อ่าทำไมถึงต้องฉีดก่อนหว่านปุ๋ยเจ็ดวันครับรู้ไหมครับ
ก็อยากจะลดต้นทุนจะดูว่าข้าวเขียวประมาณไหนแล้วจะได้ใส่ปุ๋ยลดลงค่ะ
อ่าเพราะว่าเราอยากให้เกษตรกรพิสูจน์นะครับว่าอ่าถ้าเป็นปกติปุ๋ยยูเรียที่เราเคยหว่านช่วงระยะข้าวเดือนหนึ่งเนาะ
จ้ะ
หว่านไปแล้วหลังเจ็ดวันปุ๋ยคลายแล้วใช่ไหมพี่
ค่ะ
ใบเหลืองไม่ค่อยเขียวแล้วหมดฤทธิ์ปุ๋ยไปแล้วเนาะแต่เราเอาผลิตภัณฑ์ของบริษัทโปรเจสฉีดตอนช่วงข้าวอายุหนึ่งเดือนก่อนหว่านปุ๋ยเจ็ดวันปรากฏว่าข้าวเราเขียวเขียวนานเขียวทนเขียวไม่คลายนะครับ
ค่ะ เอ่อ ค่ะ ค่ะ จ้ะ
เขียวตลอดเลยแล้วพอพี่จุกหว่านปุ๋ยมาก็รู้สึกว่าหว่านเยอะหว่านมากยังไงพี่
วัน เที่ยวแรกก็ไร่ละครึ่งลูก
ไร่ละประมาณครึ่งลูกหรือไร่ละห้าสิบกิโลเลย
จ้ะ จ้ะ
นะครับตรงนี้รอบแรกปุ๋ยกี่กระสอบจากจำนวนยี่สิบเจ็ดไร่ที่พี่ทำอยู่ตรงนี้ครับ
ยี่สิบเจ็ดไร่ก็ยี่สิบเจ็ดลูกอะค่ะ
ปกติก็คือไร่ละกระสอบ
จ้ะ
ยี่สิบเจ็ดไร่ยี่สิบเจ็ดลูก
สองของครั้ง
อ่าหว่านปุ๋ยสองครั้งเนาะ
จ้ะ
อ่าเที่ยวนี้ปุ๋ยรอบแรกเรา เราใช้ไปประมาณกี่กระสอบครับจากปกติ
สิบ
ใช้ไปสิบกระสอบ
จ้ะ
ปกตินี่ใช้กี่กระสอบครับ ช่วงรอบแรกเนี่ยฮะ
สิบสี่
ประมาณที่สิบสี่กระสอบ
จ้ะ
เนาะแต่ตอนนี้เราหว่านรอบแรกเนี่ยลดปุ๋ยไปได้ถึงสี่กระสอบหรือสองร้อยกิโล
ค่ะ จ้ะ
นะครับในพื้นที่ยี่สิบเจ็ดไร่เราก็คือสิบอ่าลดลงเหลือสิบกระสอบเนาะ
จ้ะ
อ่าแล้วแล้วตอนนี้พี่จุกหว่านปุ๋ยรอบสองไปหรือยังครับ
ยังค่ะ
ยังเนาะ
ได้แต่ฉีดโฟเจส
นะครับ อ่าฉีดเจสอ่า เอ็กซ์ แอล และคิดนี่ชุดที่ถืออยู่ในขณะนี้นะครับ
ค่ะ
อ่าคู่นี้เนาะ
จ้ะ
อ่า เอ็กซ์ แอล และคิดนี่เอามาฉีดตอนช่วงข้าวท้องสองเดือนก็คือเอามาฉีดก่อนหว่านปุ๋ยเหมือนเดิม
จ้ะ
เจ็ดวันนะครับแล้วตอนนี้เป็นยังไงครับสภาพต้นข้าวที่เห็นอยู่ในตอนนี้ครับ
จ้ะ ก็เขียวสวยดี
เขียว
ก็เที่ยวหลังว่าจะใส่ปุ๋ยลดลงอีก
ลดลงอีก
ค่ะ
อืมเพราะเพราะเราเห็นข้าวสมบูรณ์สวยอย่างนี้เนาะ
จ้ะ
เราก็เลยต้องดูแล้วเนี่ยไม่เปลืองปุ๋ยแน่นอน
ค่ะ
มันได้ผลแล้วอะเนาะ
ค่ะ
ต้นข้าวทะลึ่งโตแข็งแรงใบเขียวใบตั้งกาบกอใหญ่ใบหนาอย่างที่เราเห็นเนี่ยนะครับ
ค่ะ
เราก็ไม่ต้องเปลืองปุ๋ยแล้ว อ่าพี่พี่จุกข้าวเราสองเดือนเนี่ยปกติเราต้องการให้ข้าวออกดีๆเราต้องหาลมเบงเนาะให้ข้าวออกเยอะๆแล้วยังต้องหาอ่าสร้างแป้ง
จ้ะ จ้ะ
อ่าสารเพิ่มน้ำหนัก สารเร่งเม็ดเต็งใช่ไหมครับ
จ้ะ
อ่าปกติเราใช้อย่างนั้นใช่ไหมฮะ
ค่ะ
อ่าเที่ยวนี้เราใช้ผลิตภัณฑ์บริษัทโปรเจส เอ็กซ์ แอล และคิดนี่ชุดข้าวใหญ่แล้วเนี่ยเราผสมตัวอย่างที่ว่าไหมฮะ
ไม่อะค่ะ
ไม่ได้ใส่เลย
ไม่ใส่
ตัดออกไปเลยเนาะ
ค่ะ
จากที่เราเคยเมื่อก่อนเราเคยใช้ใช่ไหมฮะ
อ่าหายาที่เพิ่มแป้ง
อ่า
เพิ่มเขาบอกว่าเม็ดมันจะแกร่งอะไรเงี้ยนะ
ครับเมื่อก่อนเราใส่แต่เที่ยวนี้เราดูแล้วเนี่ย
ค่ะใส่ค่ะ เที่ยวนี้ไม่ไม่ใส่
เราไม่ใส่เราฉีดแค่ตัวนี้บวกกับยาหนอนตัวเดียว
จ้ะ ค่ะ
นะครับอ่านี่สามารถลดต้นทุนในเรื่องฮอร์โมนหรือตัวที่จะทำให้ข้าวเราอ่าเม็ดเต่งเพิ่มน้ำหนักตัวอื่นๆไม่ต้องเลยเพราะมันมีอยู่ในนี้แล้วนะครับ
จ้ะ
อ่า ถอนไม่ขึ้นแล้วรากเยอะ
มันหยุดมากแล้ววะ
อายุมันเยอะแล้วเนาะ นะครับ
ผมก็ให้ญาติพี่น้องผมใช้อยู่เหมือนกัน
ตรงนี้ก็มีใช้อยู่สองเจ้า
โอเคครับ
เนี่ยรากมากมาย
ผมก็ญาติพี่น้อง ตอนนี้ ตอนนี้
รากก็เห็นรากขาวแตกในตอนนี้ก็ถือว่าเยอะนะ
จ้ะ
นะครับ
ก็ต้องหาที่
รากใหญ่เลยฮะ
สามารถ
โคนข้าวใหญ่มาก
โคนข้าวถือว่าใหญ่เนาะ
จ้ะ
ในพี่โคน
เพราะข้าวกำลังท้องด้วย
โคนข้าวคือตรงช่วงไหนชี้ให้ดูหน่อยครับ
เขาบอกว่าหวาน
นี่ค่ะ
แล้วหวานปุ๋ยอะไรไหวเลย
อ่า
นี่กำลังจะท้องข้าวกำลังจะท้อง
ก็หาว่าโกหก
อืม
ก็หกข้าวเขียวไม่หวานแล้ว
รากก็ยังหาอาหารได้ดีเนาะ
จ้ะ
ครับ
ไม่โกหกโกหกนะ
ขาว
รากขาวนี่โคนข้าวที่เห็นตอนนี้ก็ถือว่าใหญ่
ค่ะ
เขาก็เห็น เขาหาว่าใส่ปุ๋ยด้วยไง เราไม่ได้ใส่
นี่ขนาดว่าปุ๋ยกับเราก็น้อยลงเนาะใส่
ธรรมดามันเขาไม่ใส่ปุ๋ย
จ้ะ
น้อยลงรากก็ยังหาอาหารได้ดีมาก
จ้ะ
ของเราเดือนเดือนกว่า